แปะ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 งามเสียเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVER TD นะครับวันนี้ผมก็จะมาถ่ายอัปเดตบ้านใหม่กันนะครับ ว่า ตอนนี้จะทำเทพื้นหลังบ้านแล้วก็จะทำประตูใหม่ทุกคนนะเดี๋ยวเราไปช่วยงานช่าง
7:59 a.m.
ก็ครับผมตอนนี้ก็รอช่างเขา อะไรวะทำประตูตัดเสร็จแล้วผมแล้วก็จะมาถ่ายตอนที่เขาใส่ประตูกันนะไปดูกล้องหน้าดูนะ รอตัดเสร็จก็มาใส่นะฮะ ใส่ประตู ฝั่งนี้นะฮะก็รอตัดเสร็จก่อนนะครับผมก็ช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปต่อครับ เจอไหมแม่
อืม
เศษไม้
ไปทำฟืน
One week later.
ตอนนี้ครับประตูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็รอวันพรุ่งนี้เราก็ไปเทพื้นกัน แม่ เสร็จแล้วฮะวันนี้รอไปเทพื้นพรุ่งนี้นะฮะ
ปัง
นี่ครับมาอยู่ในวันที่2แล้วครับผมก็จะไปถ่ายพื้นที่เขาเทด้านหลังกันครับไปดูเลยครับผมแล้วก็ไผ่เนี่ย
รีบมาออกมาเลย ออกมา กูลาวงกูลาเห็นไหม กูลามงสันสันกูน่ะ เดินวนไป
ขายวุฒิอ่ะ
เรียนมาจบหรอกแต่กูปาดไปที่ไหน
คนมัดหัวเมีย
เรียนแล้วแก่ประตู
แก้กันเอง
วางเอารถ ฮะจะมาเทอีกรอบก็ตุก
เออ
วางรถไปเดี๋ยว
วางไปเลยว่าตี
หาไปเอามาไปหามาโหลด
เออ ยังงามตัว
เสีย ที่เขา
เขาไปหาใส่ไหน
เป็นยังวะ
โอ้เดี๋ยวน้ำพ่อหน่อยถามมันจะหน่อยถามที่เรียนนะตุก ดีดีไหมหัว
เนี่ยแปะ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 งามเสียเลย เฮ็ดคน
นี่ว่าตัว
ไม่มีโดนบ่
เดิน
เออ
เอาเถอะ เออ คือเฝ้าเดี๋ยวผู้ขา
ภาษากูน้อยเด็กได้เนี่ยเนาะกูกับยังเร็วอ่ะ
ก็ครับตอนนี้ครับผมก็รอให้ปูนมันแห้งก่อนนะครับแล้วผมก็จะไปถ่ายให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไว้รอดูตอนปูนมันแห้งกันครับว่ามันจะสวยไหมนะฮะไปดูกันครับ ตอนนี้นะฮะก็จะไปดูกันนะฮะว่าพื้นด้านหลังมันยังไม่แห้งนะฮะ
ฉันมันจนเธอรับได้ไหม
นึกว่าแคมป์คนงาน <laughs> นะฮะ นี่นะฮะคือ
ไออิ่ม
รอยเท้าหมานะฮะ
เนี่ย
ดูนะฮะ
อันนี้ของแมวเนี่ยบัดเนี่ยอันนี้ของหมาน่ะ
แมวอีมากินอยู่แล้ววะ
เมื่อตัวนั่นแล้วน่ะ
ใส่แมวอ่ะ
ไปเอาเลยไล่นี้เลยดิ
เออ ตัวอันน้อยๆที่พี่เว็บกว่านี้แมว
เนี่ย แมวอ่ะโอ้
เขามาหัวเขาว่าหัวใหญ่นี่บอกโบ้100%
อะไรเนี่ย
บอกโบดิห้องล่าง
แล้วก็มีหัวยางขีดก็บ่รู้
หอยโซน่าจะโซ
อาจจะสู้
ตูมันเร็วทีเด้อ
เดี๋ยว รอตอนมันแห้งไป
รอตอนมา
ตอนนี้นะครับปูนก็ ทำใหม่แล้วก็มันก็แบบเรียบเหมือนเดิมนะให้ช่างมาทำนะก็ดูกันนะฮะมันก็เรียบขึ้นนะฮะ แต่อันนี้มันเป็นสีเข้มๆมันก็ยังไม่แห้งบางช่วงนะฮะไข่เนี่ย <laughs> นี่นะฮะยังไม่แห้งบางช่วงคลิปนี้ครับผมก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ